สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูนี่ครับ ก๊อกน้ำขาดคาผนังลูกค้าเขาเอาไม้แล้วเอาผ้าพันแล้วก็ต่อเข้าไปไว้
PVC เลย
เขาเอาออกไม่ได้ เขาเรียกช่างเล็กมาทำให้วันนี้จะมาดูวิธีการ เอาออกแบบไหนยังไงมาดูกันครับง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยครับ ท่านใดที่ดูแล้ว สามารถ นำไปปฏิบัติ ได้ในสถานที่จริง ได้มากๆดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกใต้ชักโครกนะครับอันนี้คือก๊อกน้ำใต้ชักโครกนะครับสายน้ำดีชักโครก หรือจะเป็นฝักบัวหรือจะเป็นก๊อกล้างพื้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันขาดคาผนัง เราก็ทำแบบนี้แบบเดียวกันครับ เราใช้สกัดแหลมๆต่อเข้าไปจะตอก ให้ มันแน่นเกินไปนะครับเพราะว่าจะทำตัวในตัวที่อยู่ข้างในผนังแตกเราก็ต่อให้มันอยู่สกัดมันจะมีเหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยมหรือห้าเหลี่ยม มันจะเข้าล็อกพอดีกับเกลียวที่อยู่ฝังในผนังนะครับ เราจะต้องต่อเข้าไป
จุกมันขาดข้างใน
ให้มันอยู่แล้วก็เราใช้กุญแจคอมม้าหรือคีมล็อก หรือกุญแจปักตายขันก็ได้ครับขันเบาๆกระตุกกระตุกนิดนึงครับแบบช่างเล็กทำนี่ทำดูตามภาพนี่เลยครับ นี่ครับจับไปแล้วก็ ไม่ต้องกำแน่นแล้วก็ค่อยๆขันไม่ค่อยขัน ไม่ต้องกำแน่นครับ ค่อยๆช้าช้าๆ ไม่ต้องทำเร็วครับ ถ้าทำเร็วมันอาจจะทำให้ตัวสกัดที่เราต่อเข้าไปนั้นมันรูดและจะทำให้เกลียวข้างในนั้นเสีย นี่ครับแบบนี้เลย ไม่ยุ่งยากสักหน่อยเลยครับสำหรับการเอา ก๊อกที่ขาดคาผนังใต้หม้อน้ำชักโครกออกแบบนี้เลยครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกับทีมงานช่างเล็ก ที่ดีเสมอมาครับ ช่างเล็กก็จะไม่ลืมท่านนั้นที่เข้ามา รับชมครับแล้วก็จะตอบแทนทุกท่านอย่างแน่นอนครับแล้วก็จะไปเยี่ยมไปยามถามข่าวทุกท่านอย่างแน่นอน นี่ครับการทำงานของช่างเล็กนั้นบางที่ก็มียากบ้างง่ายบ้างแล้วแต่สถานที่ครับอันนี้มันแคบมากเราก็ทำได้แค่นี้ก็ดีมากๆแล้วครับท่านผู้ชม ขอบคุณลูกค้าที่ให้การไว้วางใจครับสำหรับทีมงานช่างเล็กนะครับ และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจมาโดยตลอดครับนี่ครับแบบนี้เลยครับขันไปเรื่อยมันก็จะหลุดเองครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมหลุดเลย นี่ครับเกลียวหลุดออกมาแล้วนี่ครับนี่ จะเป็นแบบนี้แหละเกลียวที่มันขาดคาผนัง
อันนี้ไม่ใช่หรอกอุดเลย
ไม่ยากเลยครับออกมาแล้ว
อันชุดเนี้ย
ที่เหลือเราก็จะเอาก๊อกตัวใหม่ที่เราเตรียมไว้หรือว่าเราจะอุดทิ้งเลยก็ได้ครับใส่เข้าไปแค่นั้นเอง ไม่ยุ่งยากเลยง่ายมากๆ
ไม้ทางวะ
สำหรับบ้านใครที่มีปัญหาแบบนี้
ไม้ทับวะ
เชิญเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามที่แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ
30 ปีแล้วเนาะเฮีย
หรือว่าอยากให้ช่างเล็กไปบริการท่านถึงบ้านแล้วก็ยินดี
ไปซ่อมหยังจักเที่ย ตั้งแต่ผู้เฒ่าสองเฒ่าแล้วตัวบ่อยู่ก็
มากๆครับ
เบิดเลาก็มีแต่สิขายนั่นตั่ว
นี่ครับตัวนี้จะอุดไว้เลย ไม่ใช้แล้วครับ เพราะว่าสายชำระตัวนี้เขาไม่ใช้แล้วเขาใช้เฉพาะเข้าหม้อน้ำชักโครกอย่างเดียว
ไปต้องไปทางมันบ่แยกทางกัน แต่เพิ่นไม่อยู่
แค่นี้เองครับไม่ยากเลย
อืม
ง่ายๆ
เพิ่นก็ ไปอยู่โรงแรมเพิ่นพุ่นตั่ว
ลองลงมือทำดูครับ
เพิ่นเป็นเจ้าของโรงแรมติ
ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ว่ามันง่ายหรือยาก
อยู่ไส
นี่ครับแบบนี้เอง
ทองหล่อนั่นเด
อันนี้เราก็ขันไม่ต้องแน่นมากครับเพราะว่าข้างในเป็นเกลียว
้
PC ครับไม่ได้เกลียวทองเหลือง
ตรงที่เราไปทำเหรอ
ถ้าเป็นเกลียวทองเหลืองหรือเกลียวเป็นเหล็กก็จะดีมากๆเลยครับ
ทองหล่อไปอยู่ครั้งเดียว อืม นานแล้วนะ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมแค่นี้เองไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ
โรงแรม
ลองทำดูนะครับถ้าท่านบ้านลูกค้าหรือว่าบ้านท่านผู้ชมท่านใดมีอาการแบบนี้ก็ลองทำดูครับไม่ยากเลย
ชื่อโรงแรมเลานี่ล่ะชื่อเลานี่ล่ะ
หรือว่าจะโทรมาให้ช่างเล็ก
ไปเปิดน้ำให้ข้อยสิรอเบิ่ง
ไปบริการท่านถึงบ้านก็ได้ครับขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เห็นไหมท่านผู้ชม ไม่ยากเลย ขอบคุณอีกครั้งครับ แน่นแล้วก็ดูบ้างครับตอนนี้เปิดน้ำเรียบร้อยครับสวัสดีครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ